การทดลองเรื่อง การหักเหของแสง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Srirach Inpan อยู่ชั้นม ห้าทับสอง เลขที่ สามสิบสอง วันนี้จะมาทำการทดลองเรื่องการหักเหของแสงค่ะ เป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ
การหักเหคืออะไร เราไปดูกันเลย การหักเหเป็นปรากฏการณ์ที่แสงเคลื่อนที่จากตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่ง โดยมีทิศทางการเคลื่อนที่ที่แตกต่างจากทิศทางการเคลื่อนที่เดิม โดยการหักเหของแสงจะเกิดขึ้นที่บริเวณรอยต่อระหว่างตัวกลางทั้งสองชนิด อุปกรณ์การทดลองมีดังนี้ หนึ่ง แก้วพลาสติกใส สอง หลอด สาม น้ำเปล่า วิธีการทดลอง ขั้นตอนที่หนึ่ง วางหลอดลงในแก้วเปล่าแล้วสังเกตว่าหลอดดูเหมือนตรงปกติหรือไม่ ขั้นตอนที่สอง เติมน้ำลงในแก้วใดแก้วหนึ่งจนเกือบเต็มแล้วสังเกตหลอดอีกครั้ง จากการสังเกตจะเห็นได้ว่าหลอดดูเหมือนหักงอหรือบิดเบี้ยวเมื่อมองผ่านผิวน้ำ สรุปผลการทดลอง เมื่อแสงผ่านจากตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่งซึ่งมีความหนาแน่นไม่เท่ากัน จะทำให้อัตราเร็วแอมพลิจูดและความยาวคลื่นของแสงเปลี่ยนไปแต่ความถี่คงที่ ในกรณีที่แสงตกกระทบพุ่งเข้าตกตั้งฉากกับแนวรอยต่อตัวกลาง แสงที่ทะลุลงไปในตัวกลางที่สองจะมีแนวตั้งฉากกับแนวรอยต่อตัวกลางเช่นเดิม แต่หากแสงตกกระทบเอียงทำมุมกับแนวรอยต่อตัวกลาง แสงที่ทะลุลงไปในตัวกลางที่สองจะไม่ทะลุลงไปในแนวเส้นตรงเดิม แต่จะมีการเบี่ยงเบนไปจากแนวเดิมดังรูป